สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ ที่ชื่นชอบ Cryptocurrency นะครับ รวมทั้งต้อนรับหน้าใหม่น้องใหม่ทุกคนด้วยนะ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ ก็มาเจอกันแบบนี้ครับทุกๆวันนะฮะแปดโมงเช้านะครับ กับ Cryptotalk ครับ เรื่องราวข่าวสารอัปเดตนะฮะ ทั้งในเรื่องของ Cryptocurrency เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ แล้วก็พวกข่าวสารบ้านเมืองนะที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับตลาดการลงทุนนะครับ วันนี้นะมาพูดถึงเรื่องของแคนาดากันหน่อยดีกว่านะครับผม เราออกห่างจากจากทางรัสเซียกับยูเครนสักนิดหนึ่งนะครับ แคนาดาครับจะเป็น host สำหรับเหมืองขุดคริปโตครับขนาด ยี่สิบแปด เมกะวัตต์นะครับแห่งใหม่ของ Bitfury ครับผม Bitfury นะครับประกาศเปิดตัวเหมืองขุดคริปโตแห่งใหม่ครับในออนแทรีโอในแคนาดาครับและกลายเป็นอีกหนึ่งเหมืองใหม่ของแคนาดาที่มีอยู่ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยดำเนินการในดัมเฮลเลอร์อัลเบอร์ตาและเมดิซินแฮทนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วในออนแทรีโอเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวนะครับในเรื่องของการแบนนะครับไม่ให้สามารถซื้อขายคริปโตได้แบบสะดวกนะ โดยเฉพาะรู้สึกว่าเหมือนจะมีการแบน Binance นะครับ แต่พอเราผมได้สอบถามนะฮะเพื่อนๆชาวไทยที่อยู่ที่นั่นก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ยังซื้อขายได้เทรดได้นะฮะมันมี exchange ภายในที่เขาบังคับให้เอาไปให้เขาใช้ให้ใช้กันในในแคนาดาก็มีฮะหรือบางคนอาจจะใช้ วี พี เอ็น นะครับแล้วก็มุดใช้ Binance อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่านี่ฮะเป็นข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออนะก็แปลกดีฮะนะพยายามที่จะแบนนะครับแต่ว่าก็มีเหมืองในแอนทาริโอนะฮะแล้วก็พยายามให้คนที่แคนาดาเนี่ยใช้ Exchange ของแคนาดาเองนะครับผม Bitfury ฮะร่วมมือกับ Hut แปด Mining นะครับซึ่งเป็นบริษัทขุด Bitcoin ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของโตรอนโตครับเพื่อจัดตั้งการทำเหมืองทั่วอเมริกาเหนือครับสิ่งอำนวยความสะดวกการขุดคริปโตแห่งใหม่ในออนทาริโอคาดว่าจะดำเนินการที่ สิบหก เมกะวัตต์ครับนะก็มาดูกันฮะเขาบอกว่าตามประกาศนะฮะของ Bitfury ฮะมีแผนจะเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ย สิบสอง เมกะวัตต์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับซึ่งจะทำให้กำลังการผลิตรวมของโรงงานทำเหมืองเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปด เมกะวัตต์ครับภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับบริษัทเน้นว่าโรงงานสามารถอัปเกรดให้ทำงานที่ สองร้อย เมกะวัตต์ได้ครับซึ่งมากกว่ากำลังการผลิตปัจจุบันถึง เจ็ด เท่าเลยครับโอ้ไซต์นี้เนี่ยตั้งตั้งอยู่ในเมืองซาเนียนะฮะมีชิปขุด เอ ซิก ครับของ Bitfury ครับรวมถึงฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่เป็นกรรมสิทธิ์อื่นๆ สิ่งอำนวยความสะดวกการขุดคริปโตของแคนาดาทั้งหมดของ Bitfury ครับพึ่งพาสภาพอากาศหนาวเย็นของแคนาดาอย่างมากสำหรับการขุดที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพครับแน่นอนเพราะว่าเราทราบกันดีนะฮะแคนาดาอากาศหนาวเย็นมากๆนะครับ โอเล็ก บริงโคฟนะครับหัวหน้าฝ่ายพัฒนาและปฏิบัติการศูนย์ข้อมูลของ Bitfury กล่าวว่า อเมริกาเหนือครับยังคงเป็นตัวแทนของตลาดเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจสำหรับ Bitfury และการขุดในวงกว้างและเรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เปิดตัวที่นี่และทั่วโลกในอนาคต นะย้อนกลับไปในเดือนตุลาคมนะฮะวาเลรี่ วาวิลอฟนะฮะผู้ร่วมก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Bitfury เนี่ยบอกเกี่ยวกับแผนการในการพิจารณาการเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนทั่วไปครับเปิดเป็น Public นะฮะในเบื้องต้นเนี่ยเพื่อติดตามการเติบโตทั่วโลกของบริษัทครับแล้วก็ มิเชล เลมเพล การ์เนอร์ฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งแคนาดาครับได้แนะนำร่างกฎหมายที่ แนะนำกรอบการทำงานเพื่อส่งเสริมการเติบโตของคริปโตด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวครับที่ แสดงให้เห็นถึงความ ตื่นตัวนะฮะของทางแคนาดาเองแล้วก็ รู้สึกว่าน่าจะมีแผนการสำหรับอนาคตครับที่จะเติบโตมันในเส้นทางของ Cryptocurrency ครับซึ่งแม้ว่าก่อนนี้จะมีจะมีปัญหานะเรื่องของของเอ่อการพยายามที่จะไม่ให้ให้ใช้ Binance ในบางพื้นที่ของแคนาดานะครับ แล้วก็เห็นว่าล่าสุดก็มีการประท้วงใช่ไหมฮะของพวกคนขับรถบรรทุกนะครับแล้วก็มีการบล็อกนะฮะไม่ให้มีการ บริจาค ให้กับคนขับรถบรรทุกเนี่ยเป็น Cryptocurrency ด้วยคือปัญหามันก็มีทุกๆประเทศนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าก็ยังมีการให้ความร่วมมือนะกับเหมืองขุดใหญ่ๆที่เข้าไปตั้งที่นั่นด้วยนะครับก็ต้องดูต่อไปครับว่า ทางแคนาดาเองจะมีแนวโน้มไปในทิศทางใดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอมันมีเริ่มมีเรื่องของสงครามอะไรเข้ามาด้วยเนี่ยผมว่าหลายๆประเทศเริ่มขยับละเริ่มเริ่มที่จะแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนนะแนวทางต่างๆในเรื่องของการเงินด้วยนะครับยังไงก็ เราติดตามข่าวสารกันต่อเนื่องก็แล้วกันนะโดยเฉพาะใครที่เป็น สายเทรดนะฮะแบบระยะสั้นนะครับวันนี้เองนะเราก็เห็นแล้วครับว่า Bitcoin ก็ย่ออีกแล้วนะฮะย่อมานะ สามหมื่น กว่าๆ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะลงต่ำกว่านี้อีกไหมนะยังมีความหวังว่ามันน่าจะรีบกลับขึ้นไปได้แล้วนะครับก็ อ่ะเอาเป็นว่า เอาใจช่วยทุกคนฮะใครที่เทรดระยะสั้นก็ระวังอย่าเสี่ยงกันให้มากนักนะครับส่วนใครที่ถือยาวๆก็ก็ ก็อดใจรอกันไปยาวๆครับนะการถือยาวมักจะ ได้เปรียบเสมอในเรื่องของราคานะครับผมก็เขามีมีคำกล่าวที่บอกว่า คุณจะร่ำรวยไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณอดทนถือยาวไม่ได้นะครับหรือว่าโฮเอาไว้ไม่ได้นั่นเองนะครับก็ฝากเอาไว้คิดกันแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากจะถือครอง Cryptocurrency อย่าง Bitcoin หรือเหรียญอื่นๆก็ตามให้เป็น Hard Asset นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมถ้าเกิดใครอยากที่จะ support ช่องนี้นะครับหรือว่า support รายการ Cryptotalk สามารถนี่ฮะเติมค่าชานมให้ผมได้เลยตรงนี้เลยนะฮะที่ True Money Wallet แล้วก็ KBank นะครับผมแล้วก็ยังมี USDT กับ บี ยู เอส ดี address นะอยู่ใต้คลิปนี้ไปดูได้นะใครอยากจะเติมค่าชานมให้ให้ผมเนี่ยเป็น Cryptocurrency ก็ทำได้เช่นกันนะครับ อยากติดตามคลิปทุกคลิปของช่อง zacknowbody นะฮะทุกรายการของผมเลยก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยฮะคุณจะเห็นคลิปก่อนใครอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีนะช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะครับผมจะได้ดูกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ